สวัสดีครับจุงกะครับจุงกะสวัสดีไม่เอาบองปูน
បាទ
บาท เอาวันนี้ผมจะพามาดูอีกหนึ่ง ผลการชิ้นโบแดงของเสี่ยคริสไอ้เหี้ย <laughs> วันนี้เดี๋ยวจะพาดู105นะครับน่าจะเป็นตัวใหญ่สุดของคูโบต้าแล้วตัวนี้ เป็นตู้เอครับตัวนี้ใช้มา3 ปีแล้วปีที่4มาดูผลงานเขาหน่อย แตกเรียบ3 ปีแรกไม่ได้ซ่อมเลยใช่ไหมช่วงล่าง ครับ3 ปีนี้ไม่ได้ซ่อมเลยนะครับเปลี่ยนแค่ ตัวเฟืองขับ คูโบต้านี่เปลี่ยนง่ายครับมันเป็น2ท่อนเราก็เปลี่ยนทีละครึ่งนี่อย่างอยู่จังหวะอย่างนี้เราก็ถอดเลยน็อต3ตัวงัดออกใส่ตัวใหม่ไปแล้วก็เดิน ทำง่ายครับเปลี่ยนง่ายตัวนี้ อันนี้ใช้จนคุ้มแล้วเนี่ย แต่รู้สึกว่าช่วงล่าง ดูนะครับแน่นเปี้ยนะพี่น้อง ดูครับ
ជ្រៅ
แน่นเปี้ยครับ ทุกลูกเลยครับ นี่ครับนี่ครับ เนี่ยครับ จัดไป
วัยรุ่นพันไร่
105นี่ผมไม่เคยถอดนะครับเดี๋ยวมาดูเขาถอดรถเรือไม่รู้เป็นไงของ105นี่ครับดูคูโบต้าครับสายพานเขาจะมีแค่นี้ครับไม่เยอะครับนี่
เป็นโมปีเองเนี่ย
อันนั้นเป็นมูเล่เครื่องครับก็พ่วงมาตัวนี้แต่อยู่ข้างในมันจะเป็นมูเล่เตะ พอเตะปุ๊บตัวนี้ก็จะหมุน ตัวนี้เป็นตู้ขึ้นตู้แล้วครับ พวกนี้ก็จะหมุนหมดเลยมีสายพานเส้นเดียวครับนี่พ่วงไปนู่นเลย
สัปเหร่อขายช่วงล่างไหม
<laughs> สับเปลือขายช่วงล่างไว้คืออยากได้ เนี่ยทำแค่ไปนู่นครับตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับนี่สายพานหัวเกี่ยวเขาก็เส้นเดียวแต่เป็นเส้นใหญ่หน่อยตัวนี้
ทำแค่ช่วงล่างเอง
แค่นี้เองครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับตัวนี้ก็พ่วงมานี่ก็จะเป็นโซ่คอตรงนี้ครับ พ่วงลงมานี่ก็จะเป็นโซ่ข้างคอฝั่งนู้น พ่วงไปก็เหมือนคูโบต้าทั่วไปครับ ปากคอตู้นี่ แทบไม่ได้ซ่อมนะแต่ละปีนี่ ไม่ได้ซ่อมเลยแหละน้องคริสเนาะ ไม่ได้ทำอะไรครับ
ไม่ทำเลย ตู้10 ปีหนุ่ม
พวกตู้พวกอะไรนี่แค่ดูแค่ตะแกรงนะครับตะแกรงที่มันจะชอบขาด แค่นั้นนะครับเราก็ถอดสลับเรื่อยทำเอามาเชื่อมใหม่เรื่อยนิดหน่อยไอ้คริสเปิดฝาข้างได้ไหมนี่ เปิดดิ
ติดไหมไม่ติดเปิดแล้วติดแล้วไม่ติด นี่ยังไม่สึกเลย
นี่ครับ
ลองอยู่ตรงไหน เลย
มันต้องค้ำไหม
อยู่ค้ำอ่ะ เจอเรือตราเจอ
นู่ไอ้เหล็กไอ้ฉากไอ้ติดตู้อ่ะ
เจอ
โอ้เจอโอ้เจอ
เจอนะโอ้นี่
อู้หนอเหรง
ดูเวียดซึบ เชื่อมเจ็บเลยหนู โอ้
นี่ครับ
ลำ
ก็จะมีแค่นี้แหละ ที่ต้องเปลี่ยนของ105มี3ช่องครับ3ช่อง6ตัวใน3นอก3
ยังไม่สึกเลย
นี่ครับมันจะกิ่วตรงนี้เลย อันนี้ได้ถอดสลับสักครั้งไหม
สลับแล้วปีที่แล้ว
สลับอยู่ใช่ไหมต้องสลับเรื่อยๆครับสลับทุกปี และมันก็จะยืดอายุการใช้งานได้นะครับ ถ้าเราไม่สลับเลยช่องหน้านี้มันจะขาดก่อน ก็มีแค่ตัวนี้ครับที่จะต้องดูเรื่อยๆ ที่ผมใช้นะครับผมถอดสลับแม้กระทั่งราวตู้นวดครับ ราวตู้นวดมันจะกินข้างเดียวมันจะกินฟาดลงมาอย่างนี้กินข้างเดียว ผมถอดสลับเลยนะ3
ได้หรอ
ปี 4 ปีผมกลับจับราวตู้นวดให้มันกินอีกข้าง ใช้ได้อีกครับใช้ได้อีกนานถ้าเรารู้จักรักษามัน ก็จะมี อันนี้
ต้องสกัดเรา
ผ้ารองคอที่
มันมาอยู่แต่
จะชอบทะลุมันก็เป็นแผ่นบางๆครับนี่ถอดน็อตเบอร์2 4ตัวดึงออกใส่ใหม่จบ แต่ช่วงล่างนี่ครับเสียคริส ใช้3 ปีแล้วครับนี่ แตกหมดเลย นี่เป็นการแกะครั้งแรกใช่ไหมนี่ นี่เป็นการซ่อมช่วงล่างเช็คช่วงล่างครับ นี่
ไม่ออกเลยอ่ะ
ใครว่าคูต้าตู้แอร์ไม่ดีผมว่าดีครับดีไหมคริส
ต้องใช้
ดี
ตัว
กลางคืนเวลาเราเกี่ยวนี่มันเป็นฝ้ากระจกไหม ไม่เป็นเหรอ
เกี่ยวกลางฝนเลยแล้ว
ฝนตกก็เกี่ยว
ต้อง
เจ้าของให้เกี่ยวเกี่ยวอย่างเดียว
ไม่มีตัวดูด
เจ้าของบอกให้เกี่ยวเนาะ
เจ้าของบอกให้เกี่ยว
ไปซื้อ
แต่ไม่เป็นฝ้าใช่ไหมกลางคืนนะคริส
ตัวดูด
เออ
ไม่เป็นหรอก
ต้องไปซื้อตัวดูดไม่ใช่ตัวใหญ่เลยเด้อ
ไม่เป็นฝ้าครับ
เพราะเนี่ยถอดอันนี้ไว้
ถ้าไม่เป็นฝ้าก็ดีนะแต่ก็คือทัศนวิสัยการมองมันจะไม่ดีเท่า รถไม่มีแอร์ช่วงกลางคืน รถตู้แอร์จะเสียเปรียบรถไม่มีแอร์แค่ช่วงกลางคืนแค่นั้นแหละแต่กลางวันนี่เป็นของเขาทั้งเบิด
กดเลยค่ะ
ใช่ไหมอุ๋ย
ครับ
กลางวันนี้สบายเลยใช่ไหม
ไปเลย
กลางวันคริสบอกสบายครับ
ลองโดดดูมั้ง บนดักลงดักให้กันนะ
นี่ ชุดเกียร์ใหญ่นะครับนี่คู105นี่
ขับคนเดียวได้ฮะ
สบายสบายเลยใช่ไหมทั้งวันนี่เย็นฉ่ำ ฉ่ำครับ ชุดเกียร์มันใหญ่ครับตัว93ที่ออกมาใหม่ก็จะใช้เครื่องตัวนี้ครับเครื่องตัวนี้เกียร์ตัวนี้น่าเล่นอยู่93
ปากเล็กตู้ใหญ่
ปากเล็กตู้ใหญ่จับขยายปากแม่งเลย
แหมวันนั้น
นี่ตู้ 3ช่องครับ
ดันกับ93ดันกับไอ้ศักดิ์พัฒนา เรียงงอเลยหลุดนั่นมาตะโมกเลย ได้ยัง
เจ้านี้เขาค่อนข้างจะบู๊ครับในการเกี่ยวข้าว <laughs> บาระหำ
ถอดทั้งหมดเลยใช่ไหมข้างใน
ไอ้เหี้ย
บาระหำครับเจ้านี้
เตะหมดแล้ว
รถ3 ปี 4 ปีเจ้านี้ขับคนเดียวครับ
แล้วก็ไปซื้อ
ยังไม่มีมือปืนเปลี่ยน เป็นตู้แอร์แบบนี้มันก็จะ save คนขับด้วยนะครับหลักๆเลยคนขับก็จะไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่
ตอนนี้ยังไม่ถึง
ก็พวกนี้ครับหม้อน้ำก็ไม่เคยมีปัญหาครับรั่วซึมเขาจะไม่มีเลยนะครับคูโบต้าเนี่ย ไม่มีเลยรั่วซึม พวกเครื่องพวกอะไรก็ ยากครับที่จะมีรั่วซึม มันเหตุอีหยังของมันวะ
200-300
นี่ครับเบาะมันก็ถอดออก
ไม่รู้ว่าไม่ได้ซื้อนานแล้ว
นี่นะครับระบบชุดเอเขาฮะ
พาไปเที่ยวปะ
ไปเที่ยวไหน
เที่ยวกับคนไทย
ไปซื้ออะไร
มันจะดูด
พวเอง นี่มีฮอตที่จุดชาร์จแบต ก็ไม่มีอะไรมากครับแอร์เย็นสบายครับทัศนวิสัยการมองกลางวันนี่ยกให้เขาครับ ไม่ฝุ่นไม่ร้อนไม่คัน
ตัวดูดดิ ไอ้นี่ตัวกลางจุดตัวกลาง
นี่ครับก็ไม่มีอะไรมากมายมองง่ายๆครับซ่อมง่ายๆโล่งๆไม่ยุ่งยากนะครับ ชุดเกียร์ชุดเครื่องตัวเดินเขาแรง ทนทานครับ ชุดลูกเบี้ยว มันชักใบมีด แต่เจ้านี้น่าจะไปเจิมตอมาหลายตอเลย
น็อตโอ้ยทุ่มเหรอวะน็อตตัวนี้ เบอร์ 22
ปากเกี่ยวเขาจะมีเป็น2ช่องนะครับ
เบอร์ 22
มีตัวดูดไหมช่าง
22
เรา
ตัวดูไม่รู้อยู่ไหนหมดเลย
ยับเลย ต้องดูที่ตัวเลย ก็มันเนียน
เอ้าช่างไปไหน
ทำงานมาจากซื้อน็อต
เฮ้ยยะ โอ้นี่ช่างประจำนะนี่
นี่มัน
อ้าว
นอกมาก่อน
ถอดข้างในออกก่อน
อันนี้ชุดบนไม่ได้ทำอะไรนะครับชุดบนไม่ได้ทำอะไร
เอาข้างในออกมันก็ออกเลย
ข้างในมันเป็นเบ้าตัวดูดบ่ ข้างนอกมันเป็นเบ้าจาระบีเลย
ใช่ข้างในแล้วก็ทุบออกไปข้างนอกเหมือนที่พี่ถอดอยู่ที่นาเลย งัดแต่เราเลิกข้างใน
ผมไม่เคยถอดนะครับไอ้พวก roller นี่อันนี้จะเปลี่ยนแค่ลูกปืน roller ครับ
มันจะมี
แท็กไม่ได้เปลี่ยน
มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ข้างในนี้ต้องเอาตัวในออกก่อน มันต้องดูดอ่ะใช่ไหม
แต่ตอนนั้นตกเหรอ
ตอนนั้นตกเอานิดเดียวเอง
เปลี่ยนแค่ roller สองข้างแล้วก็
อันนี้มันไม่รูดหรอ
ถ่ายของเหลวครับ
ใส่น็อตไป
ใช่ไหมคือ เช็คแค่ลูกปืนแล้วก็ถ่ายของเหลวแค่นี้
เอาน็อตไต่ไว้ตอกในหัวบาน
วิ่งได้คือเก่าครับเกี่ยวได้เหมือนเดิมเพราะชุดปากคอเขาไม่มีปัญหาเลยพวกนี้
ตอกนิดเดียว ค้อนตอกเนี่ยจะมันสั่น ตอกแล้ว
รถแค่ 3 ปีครับ
ตอกแล้วมันไม่รูด อันนี้ก็เคยถอดละครั้งหนึ่งอันนี้ก็เคยถอดละครั้งหนึ่ง
แต่ตอนนี้มันยังไม่ออกครับ
ไอ้ตัวนี้ทันไหมเหรอ
ยังไม่เคยถอดเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงเนี่ย ช่วงล่าง
ติดไหมเอาออกมา
ของ105ครับ
ตอกมาเทียบดูที่จำก่อน
แต่ปีหนึ่งนี่มันได้เยอะเหมือนกันนะคันเนี้ย
น็อตอยู่ข้างนอกไหมทั้งหมด ในน็อต
มันเกี่ยวแข่งรถใหญ่เลยอะ
น็อตใน
น็อตข้างใน
อ๋อ
เดี๋ยวให้เขาถอดออกมาดูครับผมยังไม่เคยถอดเลยไอ้พวก105เนี่ย นู่นออกแล้วนะ
ลองแล้วเหรอลอง
ออกแล้ว
เริ่มจะออกแล้ว
แต่ถ้าเป็นช่วงล่างเหมือนของสัปเหร่อเนาะคริสเนาะ โอ้แจ่มเลยอะ
ตอกจนหัวแกนน็อตหมุนไม่ได้ ต้องเอาน็อตใส่ไว้เวลา
แต่ถ้าไปทำช่วงล่างนี้หมด
ไม่ก็ใส่ไว้เหมือนกันเลย
เกลียวนี่ เกลียวนี่หมุนไม่ได้
เกือบน่าจะ200,000นั่นละมั้งทุกวันนี้
ตอกตัวเกลียวนี่แหละ ดูมันก็สั่นดินเลย
ใส่น็อตไปแล้วก็ตอกตัวเกลียว
ใช่ตอกกับน็อตอะเหมือนตอกยูรา
ใส่ได้ไหม ก้อนใส่น็อตแล้วก็ตอกเกลียวมัน
ใส่น็อตอะ ตอก
เอ้า อันนี้พวกลูกปืนอยู่นี่เหรอเก็บ
เออก็
ดูมันกินขอบมันหมดแล้วนะ
คือพวกเม็ด ลูกปืนเองดู
อันนี้สงสัยแตกแล้ว
ฟื้นเลยตอนช่วงสุดท้าย
ฟื้นเกลียวจนเสร็จอะ
ดู
ดูครับ
อย่างง่ายอะ
มันเป็นสองชิ้นแบบนี้ดิ
เออมันแยกออกอิสระได้สองตัว
แหมไม่ใช่มันกินฮอตแกนผมหลายคือ
เกณฑ์กินแล้ว
แกนจนหมดอะเด้อ
กินเกณฑ์มาแล้ว แต่ก่อนถอดมาเกณฑ์มันไม่ใช่อย่างนี้เลยคลิป
เฮ้ยมันเป็นเหมือนกลึงไว้เลยอะ
พวกนี่กินฮอนนี่หมดเลยเนี่ย
แล้วอันนี้ต้องยกคานเปลี่ยนเลย
ตัวนี้เสีย ต้องถอดดูก่อนว่าตัวไหนมันเสียบ้าง
เองต้องถอดดูทุกตัว
ลูกปืนแตกทุกตัวเลยครับไม่ได้เปลี่ยนก็ปีที่แล้วมันแรงด้วย แห้งมาก
เรียงโหดอะ
เดี๋ยวตีอันนี้ออกก่อน
ตีปลอกลูกปืนนอกก่อน
จะบ้าพลังหรือจะบ้าอะไรทีเนี้ย กล้าบ้าไหมปีนี้เป็นอย่างเงี้ย
บ้าหมดเลย
ก็ต้องเช็คซ่อมธรรมดาครับของใช้งาน
มันไม่ได้กินเหล้าเหรอ เป็นปลอก
กินเลย ก็ไอ้นี่มันเป็นปลอกลูกปืนข้างนอก
ปลอกลูกปืน
ปลอกลูกปืนเป็นนี่
ตอกออกมา เฮ้ยเอ็งเอาไอ้ข้างนอกออกก่อนเนี่ยไอ้เอาข้าง
เป็น
ต้นลองข้างในดิ
ในออกก่อนได้ไง เอ็งตอกจากข้างในเอ็งตอกเข้าไป
ไปจอกน้อง
เอาเลยตอกให้หมดเลย
เลยไม่ได้นี่ เอาเดี๋ยวต้องให้เช็คซ่อมดูก่อนครับ
เดี๋ยวตอนเย็นมา
นี่ก็จะเป็นสำหรับ 105X Cabin นะครับตัวนี้
หนับ
2A
อนาวะ
จัดหนักจัดเต็ม <laughs> กำลังเริ่มซ่อมบำรุงครับ ก็จะได้ทำไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ช่วงว่างก็เช็คไว้ เปลี่ยนถ่ายของเหลวไว้ สายพงสายพานน่าจะไม่ได้เปลี่ยนสักตัวแล้วมั้งริด
เดี๋ยวพี่ตีด้วย
นู่นออกแล้วนู่น
ไม่กินหรอกพี่ตะ
ปลอกลูกปืนนะ
มันเป็นปลอกเฉยๆนั่น
ซีนดิ ตัวนี้เป็นซีนใช่ไหม
เบาได้อยู่บ้างเนาะ
กี่ตัววะ
ต่อมาอือแตกหมดบ่มีเหลือ
โอ้เล่าไม่โทษ
จะลองกิบล็อกอยู่ตรงไหนไม่รู้เลยเนี่ย ละลายเป็นแกเฮงเด้อ
ไปมั้ง
รุนรังเวียก
โบหมดแล้วอ่ะคริส
โบหมดแล้วบ่
โบหมดแล้ว
ไปไหม
ใบมือ
อย่าเอาค้อนดีๆเด้แรง
ถอดหมดหรอ
เปลี่ยนนี่ตาพี่เชื่อมดัง
นี่ก็จะได้ถอดทั้งหมดครับแตกทุกลูกเลยครับนี่แต่ล้อนำไม่แตก ล้อนำไม่แตกแท็กก็ใช้ได้อีก2 ปีสบายๆ แท็ก105ดูเหมือนจะแข็งแรงมากเลย อ่ะเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ